สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ วันนี้แพนจะมาทำดวงความรักรายเดือนของชาวธาตุดินนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม มาดูกันว่า ความรักของชาวธาตุดินเป็นเช่นใดกันบ้างนะคะ ก็มีทุกสถานะนะคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีความรักก็จะรวมอยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกัน ดูตัวตนของชาวธาตุดินหน่อย ที่ผ่านมาตัวคุณนะ มีความรู้สึกว่า อะไรที่มันปิดบังซ่อนเร้น หรือ มันมีเรื่องที่คุณไม่เข้าใจ โดน หักหลังหรือเรื่องที่ว่า ใครแอบซุบซิบหรือนินทาคุณเนี่ย คุณตัดจบหมดเลย คุณมีความรู้สึกว่าชีวิตของคุณอ่ะ คุณต้องการที่จะโฟไปข้างหน้าเป็นแบบเดอะซันอ่ะ เป็นแบบสดชื่น สดใส ไอ้เรื่องที่ขุ่นมัวหรือว่าเรื่องที่แอบทำ เรื่องที่พูดพูดไม่หมดปกปิดพวกนี้คุณไม่ชอบเลย คุณไม่ชอบเรื่องดราม่า แล้วถ้าเป็นความสัมพันธ์ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ซ้อนหรือเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นคนในความลับ หรือไปดีลกับคนที่พูดอะไรให้คุณรู้สึกกังวลใจว่าเขามีความลับเนี่ย คุณจะไม่ชอบ เพราะที่ผ่านมาคุณตัดจบหมดเลยนะกับความสัมพันธ์พวกนั้นน่ะ คุณจะเดินออกมาเงียบๆถึงแม้ตัวคุณจะรู้สึกชอบหรืออะไรก็เถอะ แต่ถ้ามาแล้วไม่ชัดเจน มาแล้วทำให้คุณจะต้องเสียพลังงานดีๆไปอ่ะ คุณไม่เอา คุณเลยหันหน้ามาทำงานมากกว่า แล้วก็ อยู่เฉยๆ เหนื่อยก็พักอะไรประมาณเนี้ย ถ้ามีความรักจะต้องเป็นความรักที่ดี เป็นความรักเป็นแบบคู่รัก มาเป็นลองเทอม มามาหายหาย มาแล้วจะต้องทำให้คุณคิดมาก คุณจะไม่รับนะ เขาคนนั้นคือใครเขาคนนั้นอาจเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เป็นชาวธาตุดินมังกรกันพฤษภก็ได้ เป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณ แล้วก็ อาจจะทำตำแหน่งงานเป็น ตำรวจทหารอัยการ หรือว่า คนที่อยู่ในเครื่องแบบ เขาคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดมาก เคยผิดหวังเสียใจหรือเคยจบกับอดีตมาก็ได้นะ เขาชีวิตของเขาก็ยังมี คนเก่าๆวนเวียนอยู่ แต่คิดว่ายัง ไม่สามารถไปต่อกันกันได้อะก็คือจบแค่นั้น เพราะว่าเป็นไพ่ The World แล้วก็ไพ่จบ Justice นะ ไม่สามารถไปต่อกันได้ เท่ากับว่าตอนนี้ในใจของเขาอะเขาคิดว่า เขาอยากที่จะชัดเจนกับคุณ ถ้ายังไม่มีสถานะ อาจจะต้องมีการพูดคุยในเรื่องสถานะกันได้ เพราะว่าก่อนหน้านั้นอะเขาอาจจะติดด้วยเรื่องอุปสรรคของคนเก่าๆของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่คุณอะตอนนี้คุณเป็น The Star เป็นอะไรที่เขามองว่าเป็นตัวจริง เป็นอะไรที่ใช่ เป็นอะไรที่เขาอยากที่จะสานต่อแบบจริงจังนะคะ